กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ทางหนูได้ทำแบ่งปันนะคะ เพราะว่าบางท่านบอกว่าอาอาจจะไม่เห็นลาวนะคะมาแล้ว หรืออาจจะไม่เห็นรัฐบาลบนตรง หรืออาจจะไม่เห็นรัฐบาลเม็ดเดียวนะคะ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะ เรามีใจท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มีใจรับชมเราแล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราถึงเลขเข้าเลขหลุดนะคะ ก็มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเรา วันนี้เจอหน้าค่าตากันก็มารับชมนะคะ กับแนวทางดีๆนะลาวมาแล้วนะคะ อย่าลืมสนับสนุนนะคะลาว สลากกินแบ่งลาวพัฒนากันด้วยนะคะ วันนี้ก็แนวทางมีแบ่งปันเสมอแหละ แล้วก็ อ่าแล้วก็มีคำคมนะคะ มาเป็นแนวคิดแนวทางให้ท่านผู้ชมเสมอ บางคนท้อแท้อยู่ บางคนเครียดอยู่ บางคนไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ก็มาทางเราได้ให้กำลังใจให้แนวคิดดีๆ ไม่เคยสอนใครนะ ช่องเราบอกเสมอว่าไม่เคยได้สอนท่านผู้ชมเลย บางท่านบอกว่าอย่ามาสอนฉัน หนูไม่เคยสอนใครนะคะ แต่แค่เรามีสิ่งดีๆแบ่งปันกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคำคมแนวคิดนะคะ พลังบวกนะคะ แล้วก็ สิ่งดีๆอ่ะที่เติมเต็มให้แก่กัน สิ่งที่หายไปบางคนแบบว่าไม่มีอ่าเหมือนเหมือนหนูอ่ะเพื่อนไม่ค่อยมีนะคะเนาะเราก็อยู่กันแค่สองคนแล้วแค่ครอบครัวเรา เพราะว่าวันหนึ่งนะคะ สิ่งที่ ที่เราขาดไปนะคะ ไม่มีใครเติมให้นะ นอกจากครอบครัวเรานะคะทำทุกวันนี้เพื่อใครนะคะ ให้ท่านผู้ชมคิดไว้เสมอว่าทำวันนี้เพื่อใครเพื่อครอบครัวนะคะ ของเรานะคะ สิ่งที่เป็นพลังบวกก็จะทำให้เราดีขึ้นนะคะทำชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนอย่างเช่น บางคนอาจต้องมีคำนี้ไว้เลย นะคะ เวลาที่ท้อเวลาที่ทุกข์นะ ฉันเก่งที่สุดนะคะ ฉันดีที่สุดนะคะ ฉันเยี่ยมที่สุดนะคะ ฉันสุดยอดที่สุดเสมอนะคะ เพราะอะไรคะคาถาเนี่ยคือเป็นคาถาของคนสำเร็จนะคะ คือท่องมาตอนตื่นนะคะ ตอนนอนท่องได้ เพราะอะไรคะวันหนึ่งนะ ถ้าเราแบบจิตใจห่อเหี่ยวหรือจิตใจแบบ ฉันไม่อยากทำอะไรเลยอะชีวิตนี้เบื่อจังเลยนะคะ เพราะทุกวันนี้เศรษฐกิจทำให้ทุกอย่างเบื่อ เราเบื่อ เบื่อ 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 ท่องอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามีคติคำคมดีๆในใจ อ่า ที่จะตอนเช้าเนี่ยเราพูดก่อนนะ ตอนนอนเราพูดก่อนนะคะ ทำจิตใจให้เป็นมีความสุขนะคะทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ ให้ท่องไว้เลยเนาะ อะไรคะท่านผู้ชม ฉันเก่งที่สุดนะ ฉันดีที่สุดนะคะ ฉันเยี่ยมที่สุด และฉันสุดยอดที่สุดในวันนี้นะ ปรบมือค่ะ เราสู้ๆกันไปนะคะ เราต้องสู้ๆนะ หนูรีรันนะ เหมือนแบบพูดให้ท่านผู้ชมได้คิดอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า บางคนจดไม่ทันจดเลย จดไว้อ่าน จดไว้เป็นคติสอนใจนะคะ ว่าทุกอย่างเราเก่งที่สุด เรา perfect ที่สุด เราเก่งที่สุด เพราะว่าเราทำสำเร็จด้วยตัวเราเองนะคะ ไม่มีใครมาให้เราใช่ไหมคะ เนาะ อ่ะ ต่อด้วยลาวเลย มาการคำนวณลาวเลย อย่าดูเพลินนะคะ อย่าดูเพลินสำหรับลาวเนี่ยวันที่หนึ่งที่ผ่านมาออกวันพฤหัสนะคะ ออกแปดสี่เก้าล่างออกแปดแปด นะ หลุดนะคะไม่เป็นไรนะแต่โค้งสุดท้ายไปตามคุณบูมได้นะคุณบูมช่อง บี เอ นะวิเคราะห์ตัวเลขคุณบูมฟันเอ่อเม็ดเดียวนะคะแล้วก็เข้ามาแล้วสิบเอ็ดงวดนะเรามาลุ้นงวดนี้กันคุณบูมจะมาไหมแล้วก็มาลุ้นของหนูเอาว่าจะมาไหมนะคะแต่หนูมั่นใจนะคะในการคำนวณของหนูทุกๆวันแน่นอนนะคะไม่มีใครมาเล่นๆนะคะมาจริงเสมอค่ะนะน้องเอ๋มาจริงเสมอนะคนจริงต้องมาจริงสิจ๊ะอ่ะสำหรับวันที่ ห้า ลาวมาแล้วเดนสาม ลองสี่ เน้น สามสอง สามเจ็ด สามเก้า ลอง สี่ห้า สี่หก สี่สาม กัน สามแปด สี่เจ็ด แปดสามสอง สี่สามแปด เจ็ดสามเก้านะคะแนวทางดีๆก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขในการรับชมมีความสุขกับแนวทางที่เราแบ่งปันแล้วก็มีความสุขกับการคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะใครก็วันนี้วันจันทร์แล้วเป็นไงกันบ้างทุกคน นะทำงานอย่างมีความสุขหรือเปล่าแล้วเช้าที่คุณยิ้มแล้วหรือยังคุณยิ้มแล้วหรือยังคุณทำให้จิตใจมีความสุขแล้วหรือยังนะคะคุณทำบุญแล้วหรือยังคุณได้อ่าเขาเรียกว่าเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองหรือยังนะยิ้มในกระจกนะในทุกๆวันนะคะแล้วก็อย่าลืมทำบุญใส่บาตรนะคะทำบุญไม่ต้องรอชาติหน้าค่ะสวยสำเร็จนะคะสมหวังในชาตินี้แหละทำบุญไม่ต้องเขาเรียกว่าบางบางคนแบบทำบุญ เราจะมีในชาติหน้าไม่นะคะทำบุญเสริมเราในชาตินี้ค่ะเพราะว่าเรายังเขาเรียกว่าต้องมีบุญอยู่ตลอดตลอดตลอดนะคะการทำบุญคือการเสริมของเราเหมือนน้ำนะอยู่ในตุ่มอะค่ะถ้าเราไม่เติมเราใช้ใช้ใช้อย่างเดียวน้ำก็หมดนะคะการทำบุญก็เช่นกันถ้าเราไม่ขยันทำบุญนะคะไม่ทำบุญนะคะก็น้ำก็จะลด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 จะแห้งนะคะจนเราหมดบุญใช่ไหมคะท่านผู้ชมทำบุญ เฮงเฮงรวยรวยนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขแล้วก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ